โอเค สวัสดีครับ ครั้งนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการเขียนงานวิทยานิพนธ์ด้านดนตรีของผมนะครับ โดยแบ่งเป็นตอนๆนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตอนที่หนึ่งครับ ผมเชื่อว่างานวิทยานิพนธ์เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่นักดนตรีหลายคนนะครับ ที่กำลังศึกษาปริญญาโทนะครับ คงปวดหัวกันไม่น้อยนะครับ ก็ทั้งท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ทำไมกูต้องมาเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ผมก็เลยจะเอาประสบการณ์ที่ผมทำงานวิทยานิพนธ์เล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานของผมเองครับ หัวข้อบทประพันธ์เพลงนิราศโคลงสี่สำหรับวงดนตรีแจ๊สครับอ่าซึ่งวิทยานิพนธ์ฉบับนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการศึกษาตามหลักสูตรดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ก็ได้รับอนุมัตินะครับจากบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเมื่อวันที่ หก ธันวาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเอาประสบการณ์ที่ผมทำงานเล่มนี้เนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนได้นำไปเป็นตัวอย่าง
Subscribe now and stay updated.
นะครับ ในการเขียนงานของตัวเองครับ ผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมไม่เคยเรียนดนตรีในระดับมหาวิทยาลัยมาก่อนนะครับ ก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเคยเรียนดนตรีตามแบบพวกโรงเรียนพิเศษ หรือว่าโรงเรียนเฉพาะทางแนวๆนั้นนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามมาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยอีกทีเลย ก็คือตอนปริญญาโทนี่เลยนะครับ คือตอนป.ตรีเนี่ยผมจะเรียนด้านภาษานะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันผมตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วงานหลักก็คือจะเป็นงานล่ามภาษาญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยชีวิตประจำวันผมก็จะคลุกคลีกับ เรื่องของภาษาอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่ง การเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยแน่นอนว่าคือมันก็ต้องมีความรู้ด้านดนตรีเป็นสำคัญใช่ไหมครับในการที่เราจะเขียนวิทยานิพนธ์ด้านดนตรีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือเราจะเขียนสื่อออกมายังไงให้คนอื่นเขาอ่านรู้เรื่องด้วยนะครับ คือทำยังไงให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อ เพราะว่าแบบยังไงเดี๋ยวคือถ้าเกิดเราเข้าใจของเราอยู่คนเดียวเนี่ยครับ มันก็มันก็ไม่ได้อะไรครับมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ถ้ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้จะเขียนวิทยานิพนธ์ไปทำไมนะครับอืม ทีนี้ขอเข้าเรื่องความสำคัญของงานวิทยานิพนธ์ต่อเลยก็แล้วกันนะครับคือตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำกัดกับแค่เรื่องดนตรีนะครับอันนี้พูดถึงทั่วๆไปนะฮะคือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่างานวิทยานิพนธ์เหมือนเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดนะครับให้เราจบปริญญาโทนะครับซึ่งก็ถูกนะฮะคือเราก็ต้องพยายามทำเพื่อตัวเราเองนะครับเพื่อให้ตัวเองเรียนจบถูกไหมแต่ว่าคือผมอยากให้มองลึกกว่านั้นว่า คืองานวิทยานิพนธ์เนี่ยมันเป็นคลังความรู้ที่เราจะส่งต่อให้กับสังคมต่อครับ คือให้คนรุ่นหลังอะฮะ มันเป็นการทำเพื่อสังคมเรียกว่ามันเป็นแบบองค์ความรู้เพื่อโลกเลยก็ได้นะ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับคือเขาเรียกอะไรองค์ความรู้ที่เราทำตรงนี้เนี่ยคือมันจะถูก บรรจุเก็บไว้ในเชิงวิชาการนะครับสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันจะอยู่ยงอยู่อย่างนั้นเนี่ย ตราบจนกว่ามันจะมีอารยธรรมใหม่เกิดขึ้นหรือว่าโลกเราจะแตกสลายนะครับ <laughs> คือถ้ามันเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้ทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ต้องซีเรียสมากนะครับแต่ว่าพอมันเป็นอะไรที่มันเป็นเชิงวิชาการแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือต้องมีน้ำหนักมีการอ้างอิงที่มาที่ไปต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเขียนพอมันเป็นอย่างนี้มันก็จะยากถูกไหมฮะคือเราต้องค่อนข้างที่จะค้นคว้าละเอียดนะฮะอืมพอเป็นอะไรที่มันเป็นระดับนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าระหว่างทางเนี่ยหลายๆคนก็จะเริ่มรู้สึกท้อแท้นะครับผมเองก็ท้อครับท้อมาก่อนเหมือนกันทีนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยที่ผมอยากแนะนำวันนี้นะฮะสำหรับคลิปตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือเวลาที่เรารู้สึกท้อเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนคิดว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เป็นแค่ตัวชี้วัดให้เราเรียนจบนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยไม่ว่าเนื้อหามันจะแบบ เล็กน้อยแค่ไหนนะครับก็สร้างประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับเป็นคุณประโยชน์ให้กับสังคมของเรานะครับให้กับประเทศแล้วก็ให้กับโลกนะก็คือแบบเกิดแต่ว่าโอเคถ้าถ้ามองไประดับโลกมันอาจจะไกลไปแต่ว่าเอาแค่ใกล้ตัวก่อนก็ได้เอาแค่ใกล้ตัวแค่ว่าแบบเออเราต้องการจะทำเพื่อรุ่นน้องอะไรก็ได้คือพอคิดได้อย่างนี้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสร้างกำลังใจได้นะครับแล้วก็อย่างผมเองเนี่ย ตอนผมทำที่ที่ผมพยายามมาได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ก็คือเพื่อตัวเองด้วยแน่อันนั้นแน่นอนอันหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือผมก็คิดเสมอนะครับว่าที่ผมทำเนี่ยก็คือเพื่อน้องๆในวิทยาลัยดนตรีนะครับ อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมพยายามจะไม่มองผ่านนะครับก็เก็บแบบรายละเอียดทุกกระเบียดนิ้วนะครับเพื่อหวังว่างานของผมเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆทุกคนนะครับอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เนื้อหามันอัดแน่นนะครับแล้วก็เยอะแล้วก็หนามากอย่างที่ให้ดูอ่าเออเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ให้ดูความหนาของมัน ก็คือ นี่ครับความหนาของผม โอเคครึ่งหลังมันอาจจะเป็นตัวอย่างโน้ตดนตรีก็ไม่เชิงนะเท่าไหร่วะ อ๋ออาจจะประมาณ ตัวอย่างโน้ตดนตรี ที่หน้าโอเคเนื้อหาผมมีหนึ่งร้อยแปดสิบหน้านะครับ <laughs> เป็นตัวอย่างโน้ตดนตรีหลังจาก เอ๊ะใช่ไหมเออใช่ใช่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบหน้าเป็นเนื้อหานะครับโอเคนอกนั้นเป็นตัวอย่างโน้ตดนตรีแต่ว่านี่แหละด้วยความที่พอมันหนาอย่างนี้เนี่ยก็ มันก็จะคือพอ ย้อนกลับมาทีหลังเนี่ยมันก็จะมีจุดที่แบบตกหล่นไปบ้างจุดผิดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยครับคือมันไม่ได้ผิดในระดับเนื้อหานะครับแต่ว่าคืออาจจะพิมพ์อักษรผิดหรือว่า format ผิดเพี้ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็ซึ่งมันก็เซ็งนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็ภูมิใจนะครับก็คือแบบ คือก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงนะฮะไองานที่ผมทำสรุปก็คืออยากให้ลองคิดว่างานวิทยานิพนธ์ที่เราเขียนเนี่ยมันจะเป็นองค์ความรู้เพื่อคนอื่นๆนะครับเพื่อคนรอบข้างด้วยแล้วเดี๋ยว สิ่งดีๆเนี่ย
Subscribe now and stay updated.
มันก็จะเวียนกลับมาหาตัวเราเองครับโอเคครับสำหรับคลิปแรกวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมา แชร์โครงสร้างของงานวิทยานิพนธ์นะครับว่างานวิทยานิพนธ์เนี่ยหลักๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะแชร์พวก วิธีการเขียนวิธีการสรุปประเด็นหรือว่าวิธีการค้นคว้าอะไรพวกนี้นะครับก็ ผมก็จะอ้างอิงจากประสบการณ์ที่ผมทำเล่มนี้นะครับมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะครับว่า ผมทำอะไรยังไงบ้างนะครับค่อยๆไปทีละตอนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าครับขอบคุณครับ